เอา งวดนี้ห้าวินาทีจ้ะพี่น้องโอ้ย โอ้ย วางแค่แซ่แค่ห้าวิค่ะ ปังบันนี้ละค่ะ โอ้ คุณน่ะ หนึ่งสองสามสามวินาทีค่ะพี่น้องเมืองเอาโลด วางสามวิวางสามวิเลยเด้อค่ะ เมืองตอนเทเลยจ้ะคุณนะโอ้สะอ่อนเลยค่ะ จ้าจ้ะ กราบสวัสดี เอฟ ซี นุชโก้ ชาแนลด้วยค่ะทางเพจ เฟซบุ๊ก เนาะจ้ะ เต็มแล้วค่ะพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันนะคะ อ่าทางพุ่นก็เดือดพอทางพุ่นจ้ะ แต่ก็ยังมาสู่จุดนี้เนาะค่ะ จุดนี้เดือดกว่านะคะเห็นบ่ค่ะ เดือดกว่าเดือดกว่าอีหลี ลงไปใกล้เพิ่นบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวขาสะดุ้งเกาะโทรศัพท์ล่วงไปน้ำน้ำเนาะค่ะหมานบ่หมานกับเมืองเอาเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานบ้านแฮจ้ะ
เอา แม่เอาแนวมาใส่แน่
เต็มแล้วค่ะปลา เต็มกระสอบแล้วจ้ะ
แม่มันเต็มแล้ว
ยกบาทนี่ก็บ่มีมองไส้แล้วค่ะที่นี่ พี่พ่อ
ไว้จังไหน
ว้ายมันเต้นออกแล้วไง กระสอบบ่พอบ่จ้ะ เอาใส่ถังแทนแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องหมานปลาหลายจนบ่มีแนวใส่เลยเด้อจ้ะ บ่มีแนวใส่ก็มาพี่ก็ได้เด้อ นั่นแหละค่ะ เอามาให้ เอฟ ซี นุชโก้ ชาแนลกินน้ำในเด้อค่ะนี่ เออ มองยืนกับมิตรนามด้วยจ้า โอ้ยคุณนะค่ะ ได้เป็นได้เลยจ้า อันใดนุ่น โอ้ยเต้นออกพี่น้อง บรรยากาศก็ดีจ้ะปลาก็ได้นะคะโอ้ยแน่
ขี่กันที่ไปจ้ากันที่นี้นู่นนู่น
โอ้ทางคุณกับพ่อทางคุณ คุณนาคุณนา หาทาง หาของเขาก็ได้คือกัน รับชมแล้วอย่าลืมนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็เป็น คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชโก้ชาแนลนี้ด้วยจ้า จะได้มีกำลังใจเนาะจ้าในการ ทำคลิปวิดีโอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมเนาะค่ะ เมืองภาพนี่ก่อนค่ะถ่ายภาพต่ำก่อนที่นี่จ้า น้ำไหลแห้งเด้อค่ะ โอ้โหโดดละทั้งพี่ รับชมใกล้ๆเลยค่ะ อืมสะอ่อนเด้ อยู่บ้านแฮแล้วจ้ะสะพานบ้านแฮจ้ะ โอ้ยคุณนะพี่น้อง เห็นปลาแบบ ชัดเจนเลยเนาะค่ะ คนยกนี่ลืมเมื่อยเลยเด้อจ้ะคนยก แม่น ลืมเมื่อยเลยค่ะ ขนาดสามขาเด้อค่ะ คนตักก็ลืมเซาเมื่อยเลยจ้ะ ค่ะทางพุ่นเดือดแฮง โอ้ยปลากระโดด <laughs> ปลากระโดด โอ้ยคุณน่ะค่ะ สนุกสนานเลยจ้ะ ค่ะโดดแล้วค่ะ มายกยกยกพ่วนพ่วนโอ้ยสะอ่อนเด้ บ่มีคำบรรยายเลยค่ะพี่น้องสะออดปลาเพิ่นเข้าสะดุ้ง จุ่มยกจุ่มยกเลยเด้อค่ะนี่ โอ้ยในพี่น้องเอ้ยพุ่นนะคะ สุดยอดแห่งปีเลยจ้ะ
น้ำมันแห้ง มาอยู่
เนี่ยมันไหลแฮงไปแล้วไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
น้ำมันซาดเนี่ย
อ้าวปลาโดดปลาโดด โอ้ยโดดออกค่ะ ใช่คือเก่าค่ะ โอ้ทางพุ่นสะดุ้งคลองกันแล้ว อ่า
ไปไปตามบัน
จุ่มวางจุ่มวางเลยเด้อค่ะนี่
เอ้ยเอ้ยยายนุ่นเอาแล้ว
โอ้ยพูนากับพ่อทั้งพี่ค่ะพูนาป่วยมาก่อน ปาด หารุ่นทั้งนี้คือกันจ้า ปาด มีแต่ไซส์ใหญ่ๆค่ะ ขาสะดุ้งห้ามหักเด้อมื้อนี้ <laughs>
เฮ้ยพญาศาสตร์แล้ว ฟองกันอยู่ทางนั้น
โอ้โดดออก โดดเป็นโดดจ้า มาเด้อมาเด้อตั้งหลักเด้อคนยก อืม เอาจักยี่สิบนาทีเนาะค่ะพอหอมปากหอมคอเนาะจ้า รับชมได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก และก็ YouTube เนาะค่ะนุชนุชโก้ ชาแนลนะคะ ยกยอใต้สะพานบ้านแฮจ้า บ้านแฮจ้าบ่แม่นบ้านแฮบ้านแฮ อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ฤดูกาลน้ำหลากค่ะ เอาปลาน้ำแดง
ว้าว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  มา เอ้าโชว์โชว์โชว์ว้าว
ปลาพี่น้อง นะคะ ทางพี่กับพ่อทางพี่ทางนี้สองขาด้วยจ้า โอ้ยอวยหน้าอวยหลังอยู่พี่น้อง ทางนี้สามขาทางพุ่นสองขาจ้า โดดเป็นโดดเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้นุชโก้ชาแนลนะคะ จึงพบกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า นะ สุดท้ายท้ายสุดจ้า โอ้ได้คือเก่าจ้า โอเค สวัสดีค่ะ